One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามมาจากฝั่งทาง TikTok ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ วันนี้อากาศไม่ดีนะคะ ข้างนอกมืดสลัวเสลียเจียวเมื่อเช้าก็ตื่นขึ้นมาราว เจ็ดแปดโมงเช้าศูนย์องศาได้นะคะ แต่ตอนนี้สายขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังมืดอึมครึมอยู่ค่ะ อากาศวันนี้สูงแค่ สองสาม องศาเท่านั้นเองนะคะ เมื่อคืนก็มีหิมะเหมือนกันค่ะ แต่หิมะตกไปฝนก็ปล่อยลงมามันก็หายไปนะคะ แต่ความเย็นความหนาวไม่ต้องบรรยายนะคะ ข้างนอกสถานมดลูกเลยทีเดียวนะคะ หลังจากทำอะไรเสร็จแล้วนะคะ จะเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนนี่อาหารเที่ยงแค่นี้พอนะคะ มากินด้วยกันค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตร้อนนะคะสำหรับเด็กๆเลยอาหารวันนี้เบาๆไปก่อนนะคะ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนมาทำมาหากินหาเงินหาทองทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีเสมอไป บางคนก็เสี่ยงร้อยแปดพันอย่างนะคะ ตัวเอาชีวิตมาเดิมพันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าทำเพื่อครอบครัวนะคะ เพื่อลูกเมียเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังพ่อแม่พี่น้องจะได้สบายขึ้นนะคะ แต่ละคนก็หลากหลายปัญหาหลากหลายเหตุผลนะคะ เราไม่ว่ากันแต่ถ้าใครโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองกลับบ้านไปก็ถือว่าดีบุญญาวาสนาแต่ละคนแตกต่างกันนะคะ อย่างเห็นตามข่าวนะคะ คุณลุงก็ที่เป็นข่าวนะคะ ที่ไปทำงานที่ทางประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็ไปเป็นผีน้อยเป็นอะไรนะคะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ไปทำงานนะคะ อยู่ฟาร์มเลี้ยงหมูกลางเขากลางป่านู่นแหละค่ะ สำหรับห้องนอนก็ไม่ต้องบรรยายเลยนะคะถ้าใครได้ติดตามข่าวนะคะไปสู้ไปอดทนจริงๆเพื่อส่งเสียเลี้ยงดูลูกฝั่งทางบ้านเราได้เรียนหนังสือดีๆกันได้จบ ถึงปริญญาก็มีเป็นบางคนก็เพื่อฐานะทางครอบครัวบางคนก็ ไปต่างประเทศกู้หนี้ยืมสินไปนะคะเหมือนหลานของโตโต้เองตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วอะไรแล้วสอบผ่านแล้วสำหรับเรื่องอยากไปทำงานที่ต่างประเทศที่เกาหลีนะคะแต่ตอนนี้ก็ รอทางกรมแรงงานก่อน นะคะเราก็อยากให้หลานตัวเองไปแบบถูกต้องนะคะถูกต้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะคะ โตโต้บอกหลานตัวเองตลอดนะคะว่าอย่า อย่าฝัน ฝันได้แต่ก็ต้องตื่นเป็นไม่ใช่อยู่ในโลกแห่งความฝันคิดว่ามันจะเลิศหรู perfect ไปทำงานเมืองนอกเมืองนาเห็นคนอยู่เมืองนอกเมืองนาด้านที่เราเห็นเขาเราก็อาจจะเห็นเป็นส่วนน้อยเห็นแต่ความสุขของเขา แต่ด้านจริงๆชีวิตจริงของเขาบางคนเขาไม่ได้มาสาธยายให้เราฟังทุกซอกทุกมุมหรอกนะ การลำบากยากเข็ญหรือว่าอันตรายต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องไปเห็นไปเจอไปเรียนรู้เองโตโต้ก็บอกนะคะ ไปทำงานกรมอุตสาหกรรมกระทรวงแรงงานอะไรก็ว่าไปถ้าไปถึง กว่าจะได้เข้าทำงานตรงนั้นตรงนี้สัญญาจะสั้นจะยาวเราจะทำได้ไหมหรือว่าเราไปอยู่เดือนสองเดือนเราอยากหนีอยากออกอยากกลับเมืองไทย เราก็จะเสียเงินฟรีๆนะโตโต้บอกหลานตลอดนะคะเงินที่จะเดินทางไป ค่าเครื่องบินค่ากินค่าอยู่อะไรใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันก็เกือบเป็นแสนเลยทีเดียวนะคะเงินสงเงินแสนทุกวันนี้ทางเมืองบ้านเรามันก็ ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะคะเงินหมื่นเงินแสนกว่าจะได้ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ยุค ข้าวยากหมากแพงแบบนี้นะคะก็บอกไปอย่างว่าบางครั้งเราอธิบายไปคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า ถ้าไม่มาเจอกับตัวเองก็ไม่รู้นะคะ ไม่ใช่ว่าแต่ทางเกาหลีนะคะทางเมืองนอกเมืองนานี่ก็เหมือนกันนะคะคนโกงการที่คนหลอกลวงกันมาทำงานหรือว่าเรามาเองเดินเรื่องมาทำงานก็ไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะโชคดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางครั้งเรารู้จุดรู้ที่แล้วก็ ซอกแซกไปดิ้นรนไปเราก็เอาตัวรอดได้นะคะแล้วก็อดทนทำมาหากินไปอย่างน้อยก็ได้เงินเยอะกว่าทางบ้านเราพอได้เก็บหอมรอมริบนะคะได้ทางนี้บางครั้งทางเมืองนอกเมืองนาอย่างโตโต้เองนะคะ ลองผิดลองถูกงานนู้นงานนี้ตอนที่ลำบากขัดส้วมถูเยี่ยวเราก็ไม่ได้ไป พูดให้ชาวบ้านเขาฟังนะคะตอนที่เราลำบากนี่แหละค่ะบางครั้งการที่เราไม่พูดเลยว่าเราเจอปัญหาอะไรอยู่เมืองนอกเมืองนา บางสิ่งบางอย่างก็เป็นดาบสองคมเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องครอบครัวไม่เข้าใจเขาคิดแต่ว่าเราอยู่สุขอยู่สนุกอยู่สบาย ส่วนมากตัวตัวเองก็จะไม่ค่อยถ่ายทอดเรื่องลำบากต่างๆในชีวิตลงไปในสื่อโซเชียลเท่าไหร่ลงไปให้ญาติพี่น้องได้เห็นเท่าไหร่นะคะ ให้เห็นแต่ไปเที่ยวตรงนู้นกินตรงนี้สนุกตรงนี้เราก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเรามีความสุขเพราะว่าเรามาอยู่แดนไกลนะคะครึ่งค่อนโลกเลยทีเดียวเราอยากให้เขาเห็นเรามีความสุขเขาจะไม่ได้เป็นห่วงเรามากเพราะว่า พี่น้องของตัวตัวเองญาติญาติก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook เอ่ย TikTok ไลน์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ถึงพ่อแม่ตัวโต้เขาจะเล่นพวกสื่อโซเชียลไม่เป็นแต่คนก็จะไปพูดให้เขาฟังให้เขาได้ยินเราก็เลยพยายามเสนอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะแต่ที่ได้ยินมาหลากหลายคนนะคะพี่ที่รู้จักกันเขาก็บอกเหมือนกันที่เมืองเขานะ บางคนก็ สมมุติว่าปีแรกๆ สองสาม ปีแรกมาอยู่กับสามีฝรั่งก็จริงแต่ไปไปมาทะเลาะกันแต่ก็ยังสามารถอยู่และทำมาหากินไปขอให้แฟนเราอย่าเพิ่งยกเลิกการการันตีอะไรต่างๆขอให้ฉันได้ทำงานหาเงินหน่อยไหนๆฉันก็มาแล้ว แต่สามีบางคนก็เข้าใจนะคะถึงจะเลิกลากันถึงจะจบสิ้นกันไปในสามปีสี่ปีห้าปีแต่ก็ยัง การันตี ให้แฟนตัวเองนะคะที่เลิกกันแต่ถ้าเลิกกันด้วยดีตกลงกันได้มันก็ดีนะคะก็ยังได้ทำมาหากินทางร้านนวดร้านไทยร้าน อะไรกันไปนะคะแต่ก็หลบเป็นซ่อนเป็นไม่มีที่อยู่ก็บางคนก็พักอยู่ตามร้านนวดเลยหรือว่าร้านอาหารเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนมันไม่ได้สวยหรูไม่ได้โชคดีทุกคนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือทางบ้านทางเมืองไทยญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานของตัวเองได้ส่งลูกส่งหลานตัวเองได้เรียนนะคะได้มีโอกาสดีๆอีกอย่างหนึ่งเรามาถึงเมืองนอกเมืองนาแล้ว เราก็อย่า ละเลยโอกาสต่างๆนะคะหางานหาเงินหาอะไรแล้วก็อดทน ความอดทนจริงๆนะคะอดทนมากกว่าการทำมาหากินอยู่ทางบ้านเราอย่าง แต่ก่อนชีวิตโตโต้เองก็มาก็เหมือนกันนะคะละหกละเหินตั้งแต่อายุสิบเจ็ด สิบแปดไปทำงานที่กรุงเทพไล่ไปจากงานโรงงานงานเสิร์ฟงานอะไรทำหมดแล้วก็กว่าจะไปถึงพัทยา แต่ความอดทนทางบ้านเราอย่างน้อยเราก็อยู่ประเทศตัวเองดินฟ้าอากาศอาหารการกินที่อยู่อาศัยเราก็ยังคุ้นเคยเพราะมันเป็นประเทศของเราแล้วก็คิดถึงบ้านเมื่อไหร่ก็โทรหาแม่โทรหาใครญาติพี่น้องบางครั้งก็มาเยี่ยมกันได้ถึงพัทยาถึงกรุงเทพมันก็ง่ายไปอีกแบบนะคะแต่การที่อยู่เมืองนอกเมืองนาการจะไปจะมามันยากสมมุติว่าจะเดินเรื่อง ให้พ่อแม่พี่น้องให้คนนู้นคนนี้มากว่าวีซ่าจะผ่านกว่าจะประเมินกว่านู่นกว่านี่กว่าจะได้มากว่าจะได้เห็นกันแล้วก็ค่าใช้จ่ายเป็นเงาตามตัวทุกอย่างนะคะ นี่แหละค่ะเห็นเรื่องนี้แหละค่ะเห็นแต่ในข่าวด้วยนะคะก็สงสารนะคะพวกที่ไปเป็นผีน้อยไม่ถูกต้องตามกฎหมายเห็นเพื่อนๆพี่ๆหลากหลายคนก็เหมือนกันที่โตโต้รู้จักบางคนก็อยู่เจ็ดปีห้าปีแล้วทางเกาหลี แต่ที่ยังไม่กลับเพราะว่าถ้ากลับแล้วบางครั้งการที่จะกลับมาทำงานฝั่งทางเกาหลีมันก็ยากนะคะหรือว่ากลับมาไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าเรา ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าคนอยู่คงที่นานไปแล้วก็รู้ทางหนีทีไปเวลาตำรวจไปตำรวจมาก็ดีแต่ การงานจริงๆก็ส่วนมากก็เป็นภาคการเกษตรนะคะที่ได้ยินมาไปอยู่สวนนู้นอยู่สวนนี้อยู่เท่าแก่นู้นเท่าแก่นี้ส่วนมากก็เป็นคู่ผัวตัวเมียนะคะเป็นคู่ผัวเมียไปด้วยกันล่ะค่ะแต่ถ้าเจอเจ้านายดีก็ถือว่าโชคดีของแต่ละคนถ้าเจอเจ้านายไม่ดีไปอยู่แค่เดือนสองเดือนบางคนก็ต้องย้ายสวนใหม่ย้ายที่ใหม่ไปเรื่อย ก็น่าสงสารนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอเจ้านายดีๆแล้วก็ไปอยู่ห้องพักดีๆเจ้านายขน อาหารการกินไปให้บางคนอยู่กลางหุบกลางเขานานๆเจ้านายจะเข้าไปเยี่ยมทีนึง ก็มีนะคะเห็นหลากหลายช่องทางเพื่อนฝูงที่ใน YouTube ต่างๆโตโต้ก็ดูหลากหลายคนนะคะการใช้ชีวิตนี่แหละค่ะเราไม่ใช่ว่าวาดภาพว่าจะหรูหราอย่างเดียวนะคะการไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ความอดทน ใหญ่กว่าภูเขาเหล่ากาสารพัดบางครั้งทั้งน้ำหูน้ำตาไหล เจอทุกสิ่งทุกอย่างเจอทั้งงานหนักเจอเจ้านายไม่ดีเจอสังคมเจอหลากหลายอย่างทั้งคิดถึงอาหารการกินบ้านเราคิดถึงพ่อแม่พี่น้องคิดถึงลูกคิดถึงเต้าก็ว่ากันไปพอคิดถึง คนนู้นคนนี้บางครั้งความอดทนอดทนมันก็เลยทำให้ทนอยู่ได้ทนอยู่ไปนี่แหละค่ะการมาใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องระมัดระวังกันทุกเรื่องละค่ะแล้วก็อดทนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะการใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนการทำมาหากินไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีนะคะคนไหนโชคดีก็ถือว่าเป็นบุญของคนนั้นค่ะได้งานทำดีได้สามีดีได้ส่งเสียได้จุนเจือพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวสำหรับโตโต้เองกว่าการงานการเงินทุกเรื่องจะลงตัวก็ถือว่าใช้เวลานะคะจนนี่แหละค่ะปีนี้ก็ปีที่เจ็ดที่แปดแล้วนะคะก็ก็ถือว่าไม่ได้ว่าเลิศหรูอะไรนะคะแต่ก็ถือว่าคงที่คงเส้นคงวาขึ้นกับหลากหลายเรื่องและก็กับอารมณ์ตัวเองกับความอดทนต่างๆสมกับที่เราอดทนอยู่มาได้แล้วก็คิดอย่างนี้นะคะความอดทนสำคัญจริงๆมาใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกาย แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจ้าบ๊ายบายค่ะ